วันนี้เราก็มาอยู่กันที่ Pokémon Center Singapore ซึ่งเป็นโปเกมอนสาขาเดียวที่อยู่นอกญี่ปุ่น เราเจอของชิ้นแรกเลย Exclusive ที่นี่ กัปตัน
กัปตันอยู่นี่
นี่ อันนี้ใคร
นี่แอร์โฮสเตส
มีสิงคโปร์ด้วย
น่าจะเป็นสิงคโปร์แอร์ไลน์เปล่า
สิงคโปร์
นี่เป็นผู้หญิงด้วยนะ
แล้วผู้ชาย
ให้เทียบกันให้ดู
สำหรับคนที่ไม่รู้นะครับ อันนี้ผู้หญิง อันนี้ผู้ชาย
ลายเซ็นคุณมัตสึดะ Nintendo Switch ด้วยนะ เจอแล้ว นี่
ตัวนี้ตัวอะไร
ตอนนี้พูดน้อยต่อยหนัก <laughs> ที่สุดของ Pokémon Center ดู interface โอ้ลื่นไหลอะไรอะไรว้าว อ่ะงั้นเราเลือกมาสักตัวหนึ่ง เอาเป็นไฟ ตัวที่ทุกคนรู้จักให้เดาเร็ว ติ๊กต๊อกติ๊กต๊อกติ๊กต๊อก เพราะร่างน้องเยอะดีดูเลยนี่มาดูชาแมนเดอร์ เขาบอกหมดเลย weakness มี type ด้วย เพราะว่าน้องเป็นร่างหนึ่งเนาะเขาก็เลยมีแบบอันเดียว โพสไปก่อน เราไปดูร่างสองของน้อง เราไปดูร่างสามเลยแล้วกันเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานี่ ว้าวซ่า เลิศเกิน นี่มีอันนี้ด้วยมี HP มี speed เรียบร้อย แต่มันยังไม่พอปุ่มที่ตะกี้น้องเขาไม่มี ฮะ Mega Charizard X ยังไม่พอ Mega Charizard Y เขามีแบบทุกภาคเอามาใส่ไว้ในนี้ มีทุกอันจริงๆ ดูดิ โอ้ยแล้วมันบอกมันอัปเดตทุกอันเลยนะ อันนี้บอกไม่ได้ว่าหนักเท่าไหร่ ชอบอันเนี้ยสุด เสียดายอ่ะ มันไม่มีเสียงแบบเวลากดแล้วก็มีเสียงแบบไรอ่ะ เปลี่ยนภาษาได้ด้วย ชอบอ่ะ ชอบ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 
จึง
อืม
ว้าว แปะเลย
ว้าว
เขาบอก let's enter the time tunnel มันมีไม่เหมือนกันนะมา ใช้มือได้ไหมนะ ไม่ได้ มา ต่ออย่างแรกเลยนะคะ วางเจ้านี้ ไอ้เจ้า Travel Guide ของเราไอ้บนนี้หนึ่งปึ้งขึ้นมาแล้ว Insert ชึบ
I want to be driver.
โอเค นี่ เหนื่อยอ่ะ ไม่เอาแล้วไม่อยากเล่นแล้ว
8ได้ที่ 4
ปวดขาเลยอ่ะ
นี่ fun fact ผิดกฎหมายนะคะ ถ้าจะไปแกล้งนกที่โฮโนลูลู เพราะฉะนั้นอยู่บ้านแกล้งนกไป ถ้าไปทำที่โฮโนลูลูฮาวายผิดกฎหมาย อะไรอ่ะ มี Smile Challenge ด้วยค่ะ มาแล้วมาแล้วมา Smile Challenge ก่อนอื่นเราก็ต้องวางบัตรของเราปึ้ง อุ๊ยอุ๊ยมันลื่นลื่นนะคะ อึ๊บ ว้าว อยู่ไหนอะ ว้าว ได้ที่ 7เลยนะคะเนี่ย ในการมายืด
3, 2, 1.
ในการนะคะไม่ยอมแพ้
3, 2, 1.
ว้าโอ้ top 10 ได้ที่ 6แซงนายการนะคะ แล้วก็นายการนะคะ
เอ๊ะ คนนี้ก็น่าคุ้นๆนะ
Three, two, one.
กลัว หา <gasps> ที่สาม มันใช้หลักเกณฑ์ไหนเนี่ย ขอดูหน้าคนที่ยิ้มได้ที่สามหน่อยได้ไหมคะ โอ้ทำลายสถิติตัวเองนะคะเนี่ย การ ปื้ม ปื้ม เหมา
เออ <laughs>
ซ้อมๆเป็น คน ดูแลกระเป๋า มารับกระเป๋าเร็วค่ะมารับกระเป๋า
เอ้า
สนุกใจเลยอ่ะ เริ่มชำนาญแล้วค่ะเริ่มไวขึ้นเริ่มไวขึ้น โอ้230คะแนนสุดยอด
เช็คอิน เค kiosk
แม่มาค่ะ สีเขียวแปลว่า4 25 26 27 28 29ช่วยด้วย สีฟ้า3ใบ2 4 6 8 3 30อันนี้เกิน 300 point
อยากแข่งเกมนี้
I win ในการ
อยากแข่งเกมนี้ไม่ยอมไม่ยอมไม่ยอม
เอ๊ะเขามี surfboard บุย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 วาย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  เริ่มหัวเสียนะคะเนื่องจากเขาคิดไวแต่เขาไม่ยอมดูว่าลูกค้าถืออะไรอยู่ เขาไม่ยอมดูทุเรียนอีกแล้วนะคะทุกคน <laughs> เริ่มหัวร้อนแล้ว อี โอ้ มา นะครับ
โอเคเดียว สู้
Good match good match อีอี
นะคะคนมั่นหน้าค่ะเขามาถึงปุ๊บ เขาบอกว่าเขาจะ skip tutorial แล้วก็มั่วเอาค่ะแล้วมันเป็นยังไงอะคะมันก็มั่วไง อุ้ยแล้วเวลามันหมดด้วยอะ
300 point ค่ะ มาเลยมา
Play out. Hey. Well done.
อ้วนซะแล้ว310แต้ม
เก๋เก๋มาสุดท้ายแล้วเกมสุดท้าย
แต่เรายังไม่ได้เล่นอันนั้นเลยอ่ะ
เดี๋ยวเอาแล้วเนี้ยตัวนั้นเหรอของเขา
แว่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  แว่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  เบอร์หกเบอร์หกใส่เลยเบอร์หกเบอร์หกเบอร์หก
<laughs> ขี้โมชะมัดเลย
ว้าว ได้เท่าไหร่ครับ209คะแนน มา และคู่แข่งของเขาก็คือ
แล้วเราก็เพิ่งมารู้ว่ามันจะต้องเอาไปใส่ไอ้ตัวช่องขาวๆแล้วรถมันจะหายไปมันจะสั้นลง สนุกใหญ่เลย เฮ้ย โอ้โห คุณคนนี้นะคะ ควรไปทำงานใน airport ไหม 273 มีเอียงนะคะ ซ้ายขวา ซ้ายขวา อึ๊บอึ๊บ เราเป็นผีเสื้อตัวน้อย อุ้ยอุ้ยอุ้ยชนใหญ่เลย ทางนั้นยังไปแบบสุดยอดมาก 205
10%
แล้วประเด็นคือของเขามันหลุดหายไป
เล่นใหม่
นั่น
อยากได้เยอะไหมต้องเอา450แต้มขึ้นไปเลย 25% เลยนะ
ลดอะไรได้บ้างเอ่ย ว้าว Garden of Harmony นะคะ โอ้โห วันนี้ private tour สุดคือไม่มีใครเลยมีแค่เราสองคนทั้ง museum เนี่ย มีกันแค่นี้แหละ Create music as usual อ๋อ มันจะเป็นเสียงดนตรีด้วยนะ การ์ดของเรานะคะ ดูซิดูซิ
เขาบอกให้เดิน Touch paddle
Touch เหรอ อืม ฮึบเราจะกระโดดเข้าไปสักหน่อย งั้นเราจะยืนตรงนี้ อ้าวเปียโน วิวสุด Exclusive จากการเข้ามาใน Journey นะคะ ก็คือนี่เลย ว้าว โดยปกติแล้วเนี่ย เราต้องไปยืนอยู่ตรงนู้นลิบๆ ตรงเนี้ยเราจะได้เห็นรถไฟผ่านพอดีเลย พร้อมกับวิวที่ดีที่สุดของน้ำตกใน Jewel Changi Airport ว้าว เลิศเกิน ส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็นหอการบินเลยนะคะ พาไปดูสักเล็กน้อยฮึบ นี่ มองขึ้นไปได้เลย บอกเลยว่าอันเนี้ยคุ้มจริง unseen สุด อยู่มาตั้งนานก็ไม่เคยรู้นะ ว่ามีจนได้มาแบบหาข้อมูลแล้วก็แบบเอ๊ะทำอะไรดีนะที่ Jewel Changi Airport อันเนี้ยสุดๆไปเลย นี่เดี๋ยวเราจะพาเข้าไปใน Garden of Harmony ใบบัวทั้งหมดเนี่ยแต่น้องจะมีเสียงเพลง แล้วเมื่อกี้ที่เข้ามาก็คือประทับใจมาก เพราะว่ามันแบบ คือตรงเนี้ยมันจะเป็นแบบออเคสตราเป็นเครื่องเสียงแบบแน่นๆเลยนะ ยืนอยู่ตรงกลางแล้วทั้งไฟทั้งแสงสีแล้วก็เสียงอัดมาให้แบบเต็ม ว้าว สุดยอด แสงสีเสียงครบเครื่องแค่มายืนตรงเนี้ยก็รู้สึกคุ้มแล้ว แต่ว่ามันมีหลาย ๆ อย่างมากให้เล่นในเนี้ยทั้งแบบทั้งเกม ถ้าเกิดใครพาเด็กน้อยอะไรอย่างงี้มา เขาจะ enjoy มาก มีทั้งเกมทั้งแบบความรู้ แล้วก็มีแบบเสียงเพลง อันเนี้ยคุณแม่น่าจะชอบ เพราะฉะนั้น 10 เต็ม 10 แนะนำให้มาถ้าเกิดพาครอบครัวมาก็จะพามาตรงนี้เหมือนกัน ให้มาได้ลองได้มีประสบการณ์ตรงนี้บ้าง เสียงมันแบบ เสียงดีมากๆ เครื่องเสียงเขาแน่นมาก นี่เราขึ้นลงแบบนี้เลย แล้วทุกครั้งที่เราขึ้นลงอ่ะ ไอ้เจ้าตัวเนี้ย มันจะมีเอฟเฟกต์ สุดยอด โอ้โห อยากให้มาจริงๆนะ อันนี้ดี ต้องกลับมาซ้ำแล้วก็จะพาคนอื่นมา คุณพ่อคุณแม่น้องๆอะไรอย่างเงี้ย ใครที่อยากมีประสบการณ์แบบอยู่ในสนามบินแต่ enjoy มากแล้วอยู่ได้เป็นชั่วโมงก็คือที่นี่เลยครบจบ วันนี้มาไม่มีคน ไม่มีจริงๆ คือทั้งโซนทั้ง museum มาเป็นของเราหมดเลย เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเกิดมันเป็นแบบถ้าปกติเป็นอย่างนี้นะ ก็คือเป็นที่ที่สงบพร้อมที่จะแบบถ้าเกิดผู้ใหญ่มาอย่างเงี้ยนั่งได้เด็กๆมานั่งเล่นเกม ใครที่ชอบดนตรี ก็เรียบร้อยเลยไปอยู่ตรงนู้น Garden of Symphony แต่ว่าถ้าเกิดใครชอบถ่ายรูปสายคอนเทนต์นี่ ข้างหลังค่ะ ไปถ่ายรูปกันได้เลย แล้วก็นี่ หน้าทั้งปื้มทั้งการก็ยังอยู่ สนุกมากเลย ถ้าเกิดใครมาอย่าลืมแวะเวียนกันมานะคะ ทุกคนปื้มเพิ่งรู้ว่ามันมี leaderboard ดูหน้าการเดียว <laughs> มีให้ดูตรงนี้ด้วยดูนั่น ดูแต่ละหน้า โอ้โห น่ารักมากเลยอ่ะ เออ เขาแบบตั้งใจทำมากที่นี่ นี่คือเรากำลังจะกลับแล้ว แต่คนนี้ไม่จบไม่กลับ อะไรเนี่ย ยัง <laughs> ไม่จบอีก จริงๆแล้วเขาไม่รู้ว่ามันขึ้นบอร์ดนี้ด้วย นี่นะคะ ที่2และที่4บ๊ายบาย
กลับบ้าน
คิดว่าตรงนี้เป็นยังไงบ้างคะ
สุดยอด
สุดยอดเลยเหรอเรียกนะให้คนอื่นมาบ้างไหม
ก็อย่ามาเลยเดี๋ยวคนมันจะเยอะ
อ้าว เอ้าเฮ้ย
ที่รับที่รับที่รับ
รับจริงรับจริงอันนี้ไม่มีคน
นี่เริ่มมีคน มีไม้สองคน
อ่ะปิดคลิปให้หน่อยค่ะ
แล้วพบกันใหม่นะ Changi Airport bye bye
ก่อนกลับนะคะก็ยังไม่ยอมจบยังไม่ยอมกลับ นี่เขามีโรงหนังให้ดูด้วยแล้วมันแบบเปิดเป็นรอบๆก็คือประตูจะเปิดสวิงออกเอง แล้วเราก็ลงมานั่งเลยได้นั่งตรงกลางเพราะว่ามันไม่มีใครนี่ดึงนั่งกันอยู่2คน ไปจริงๆแล้วนะต้องแพ็คออกแล้วอ่ะชอบมากเลย แบบ <laughs> เราแบบว่า หน้าตาเป็นยังไง ตลกอ่ะ
ถ่ายโทรศัพท์เก็บไว้
ค่ะ สนุกจัง ไปแล้วนะ
กดปิดให้ด้วยอนุ
ไปแล้วนะ บ๊ายบาย หลังจากที่เราบอกว่าเราจะปิดคลิปแล้วก็เจอกันเมืองไทยแล้วก็ แวะกิน โรตีพราต้าแล้วก็ prawn noodle soup เติมพลังจากนั้นก็ไปช็อป ใน Changi Airport ไปช้อปปิ้งก็คือซื้อบาชา coffee แต่ว่าตอนนี้ไม่ได้ถือมาเพราะอะไรเพราะอยู่ในกระเป๋าใบ นี้ เพราะอะไรหรอ
เรื่องมันยาวนะ
เอาเล่าหน่อย
เร่งรีบจะออกจาก สิงคโปร์ใช่ไหม
ใช่
แล้วทีนี้บาช้าวางอยู่ข้างโต๊ะข้างตัวอะไร ข้างตัวใครข้างตัวปื้ม แล้วเป็นไงเกิดอะไรขึ้น แถวสี่เรียกแล้วค่ะเรียกปุ๊บลุกไปเลยไอเราก็ไม่ได้เอะใจว่าเราซื้อบาชามาด้วยนะ จนมี พี่คนหนึ่งเป็นป้าบอกว่า ของใครเนี่ยบาชาเนี่ยวิ่งตอนแรกอยู่ตรงนู้น
เขาไม่ได้เป็นป้าเขาเป็นแอร์โฮสเตส
กลางลำ ไม่รู้แหละงั้นเดินมาปุ๊บ มาใครค่าของใครค่าเขาถือมาพร้อมกับขวดน้ำ เราก็เอะใจแล้วเฮ้ย เราซื้อมาบาชามันนี่แต่ทำไมไม่เห็นมีบาชาอยู่ที่ตัวเราเลย มองที่พื้นเอ๊ะก็ไม่มีตอนยกก็ไม่เจอ ก็เลย ยิ่งเดินเข้ามาใกล้ก็ยิ่งเริ่ม คับแคลงใจว่าเออใช่แล้วแหละสะกิดเธอ เนี่ยแหละของเราป่ะเธอบอกใช่ เท่านั้นแหละ
แค่นั้นแหละคนนี้แบบอึ้งไปเลย ต้องขอบอกนิดนึงว่าบาชาอันเนี้ยแพงมันเป็นกาแฟ กล่องละ50สิงคโปร์ดอลลาร์ก็50คูณ25ได้เท่าไหร่คะ
50คูณ25เดี๋ยวก็เข้านะ20คูณ25 2,000 1,250
ประมาณ1,200อ่ะกาแฟกล่องเล็กๆกล่องแบบนั้นนางก็เลยแบบอึ้งไปเลย
อืม
เอาเป็นว่า
เกือบละ
ตอนนี้ก็ถึงไทยด้วยดีแล้วก็ถึงตม.แล้วเราจะไม่ถ่ายแล้วนะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเจอกันทริปหน้า
บ๊ายบาย
สนุกมากทริปนี้บ๊ายบาย